ไอ้ยา
แก้วหัวเลยอะ
แต่รูปยาว
หัวเลย
เอาไหมเอาไหมเอาเล่นไหมเอา
video
บันทึก video
ไม่ต้องด่ามึง ไอ้ก็ไม่อะไรล้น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 
แนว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 
อะไรล้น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 
เน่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 
ปิดเอ้ย
อะไรล้นล้น
ไม่ล่ะ
ล้นล้นล้น
ไป
อย่ากูเลย
อย่ากูเลย
ไป
รอบกันละ
ไป
อย่าดึงเลยฮะ
มาไว้มายังมากันเลยเหรอ
โอ้ยมันน่าดุมเลย
วันนั้นน่ะเรียกยวก
เก็บมา
ยก
ยกดีแต่ยาวแบบนี้
ไอ้วอนี่ยังรายชื่อจริงมันน่ะ
เดี๋ยวมึงก็ไม่รับ
วะจังวะเด็กคุง
เฮ้ยแกเอาได้มั้งเอาได้มั้ง
เอาไปว่าโอ้ย
โอ้ย
เกจำหอกเลย
จำได้ไหมมีครับ พวกเรามีแต่จำเกี้ยวเลย
เฮ้ย
ตาย
โอ้ เอานั่นนั่นที่ยาว ไปดูเลย
เอาตุ้มเรา
บอกตัวลาวกู จะเม็ดเลยด้วย
แม่
บอยนู้นไปละ
เนี่ย
ไหนไปตำบอกมึงมาหนัง
โอ้ยลืมแบบมึงกับตัวกูดี ตั้งบอก ไม่
เออแกเอาได้มั้งเร็วไม่ได้เลย
นุ่ม
นุ่มเลย
มึงไม่อะไร
เบี้ยมัน
นั่นเลยในบ้าน
มึงบอกเอาเรื่องมาเบี้ยมันนี่
กดซิปตีนี่ใกล้ยี่สิบน่ะ
มา
เฮ้ย
อยากกินมันมีเหตุผลเอง
อ่าอ่าอยากดีจะมีเหตุผลนี่
เออว่า อย่าลาอย่าอย่า ว่าแล้วล่ำเลย ว่าฉันมาแล้วกูเจ็บจะเร็วนี่
ครับผม ตกลงไม่แค่เอาเลยนะ
เบี้ยยังขึ้นไปเอาเบี้ยนะ เดี๋ยวก็ไปเลยเอง
ดำดำไปตะมิวกวดอ่ะ ไปตะมิวกวด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบี้ยเดี๋ยวมาเบี้ย
เชียร์ไม่ได้เชียร์ไม่ได้คนมาเอาเบียร์ เชียร์ไม่ได้
เก็บไว้ตัวนึงไว้เร็วมึงยังกูได้ไม่ตุ่มกูเก็บได้
เก็บตา
ยังมา ประมาณกันตัวอะไรมึง
ให้ยืมก่อน
ก็คือแล้วเลยกูตายอยู่แล้วมาดิ
เอา ไปมา
ไม่มีก็คงต้องมีสักวัน
เอา
ไหลดิ
มาจานแต่
ความฝัน
เรื่องมาบ่อยเลย
มีคนที่มีไว้ให้คน
ไม่แล้ว
ตั้งใจ
ดีไหมไม่เลยใช่ไหม
ไอ้อุ้มไม่สบาย
ขวากน้ำ
ดีเลยพี่ตัวนะ
ที่เคยทิ่มแทงหัวใจ
ไอ้ดิ
โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้
สิบเอ็ดสิบสี่
นุ
สิบสิบเก้า
แปด สิบสี่
นุ
สิบสิบแปด
สิบเก้า
สิบสามสิบสาม
มาอีกแล
ไง้
ว
แปด
เอ็นแมงยี่สิบสามกูยกนิ้วแกเลยกูไอ้พิษดีแหละ
อร่อย
ยาวมึง
ไม่ได้ก้อยนะเบยเลย อืม
โดย
ที่
ตั้งแต่ตั้งงาม
ข้าวที่ไป
หรือเจ้าครับพ่อ ในบรรเลงที่ไงยาลาวดีเลย
ไอ้เบ้มันลีก
อ๋อ
เออเอาว่ามา
ไอ้แม่ดิเป็นแต่ติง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 เลย
ไปละเรือ
นี่กูมา
เต้เต้เน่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 เต้
ยัง โอไลน์ห้าสิบข่าวไลน์ห้าสิบ
เดี๋ยวก้องลา
เลิกเลิกเลิก
ก้องลา
ตามใบโพวะน่ะ
เอาตามไป
ในหยิบเลย
กล้องมันนี่เนี่ยดีปิดเดียวเบี้ยไม่กล้องไม่ต้องคนตรง
เลโก้ก็
ออนไลน์หรอก ไปเติมโต้ไปเติมจากบล็อกก็ได้
วินมัน
อ่ากูเก่งเลยกูไปซ้ำไปทีเดียว
ทำแบบนี้
เอานัดมา
ตามไปตามซิปมา
ทำไมเป็นเป็ดมัน
อย่าอย่าอย่าไปมีคนหวน
มัน ตามไปตามสิบ